เดี๋ยวเราจะเข้าสู่นครหลวงเวียงจันทร์กันนะครับ เคยสู้นะพิน
เคยซื้อพินครับเพื่อน
ได้มองนั่งที่
พี่ที่เรามาพี่พี่ มาช่องเมฆมารอก็มี เอาละ
ยื่นต่อได้เลยนะคะ คุณสมเพียรค่ะ
อ่าอ่าปิ้นเจอกิ๊บปิ้น
คุณสุนทรค่ะ คุณจันทร์ค่ะ
ข้ามสู่
ในระหว่างนี้จะได้เช็คชื่อไปในตัวด้วยนะคะ
ครับ
คุณอุ อุยันอุนันอุนันค่ะ
คนบ่ผมมาวะเนาะ
คุณพานุวัฒน์ค่ะ
มาครับ
คุณบัวคำค่ะ
เพิ่ง ผ่านกระบวนการ กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองมานะครับ จากนี้ก็ เดี๋ยวเข้าสู่ด่านตมลาวนะครับ
ตัวเมืองก่อนที่จะเดินทางไปรับประทานอาหารเที่ยงอยู่ที่วังเวียงนะเจ้าเนาะ จากนี้ไปถึงวังเวียงก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เราวิ่งรถอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งก็ไปรับประทานอาหารเที่ยงอยู่ที่ตรงริมแม่น้ำซองนะเจ้าเนาะบรรยากาศดีๆเป็นยังไงเข้ามาเที่ยวประเทศลาวช่วงนี้อากาศ อาจจะ โปหนาวหลายเนาะหลายท่านอาจจะเตรียมเสื้อแขนยาวมาหลาย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็เริ่มเริ่มเย็นๆเข้ามาแล้วเนาะเพราะว่าสองสามมื้อมันรู้สึกว่าอากาศเริ่มจะเย็นเข้านะเจ้าเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันหนาวค่ะนะเจ้าแต่ว่าหลวงพระบางนี่ถ้าเข้าไปเนาะอากาศตอนเช้าๆก็จะเย็นอากาศดีนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาเที่ยวในประเทศลาวนะคะ อย่างคนไทยที่เดินทางเข้ามาเที่ยวอย่างทุกท่านเดินทางเข้ามาเที่ยวนะเจ้าเนาะก็เหมือนกับย้อนยุค นะเจ้าเนาะกลับไปประมาณสองหาอ่าสามสิบหาฉะนั้นหลายท่านที่เดินทางเข้ามาเที่ยวนะเจ้าเนาะก็เหมือนกับว่าท่านในย้อนยุคกลับคืนไปนะเจ้าเนาะสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายอาจจะบ่คือกันกับที่ประเทศไทยนะเจ้าเนาะเพราะว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาฉะนั้นนั้นสมมุติว่าฝันเห็นงูนะคะ เขาจะซื้อเลขงู งูนี่ก็จะเป็นสามสองเจ็ดสองนะคะ หมดนาม อ่าแล้วเหลือจากนั้นเราจะไปเอาหลักมันใส่ก็แล้วแต่เรา
บ้านลุงวันอยู่นี่
นะคะ เนาะ แล้วถ้าเป็นเลขหมาก็สิบเอ็ดห้าเอ็ดเก้าเอ็ดคนเราจะซื้อกันแบบนี้นะคะ ในเมืองในเวียงจันทน์เนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าเวียงจันทร์แต่ที่จริงแล้วเวียงจันทร์เนี่ยมันจะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งของประเทศลาว
ตอนนี้อยู่ทั้งรถ อ่าโดยสารนะลุงออด ผ่านอ่าวิไลรัตนาพอดีเลย
แต่เป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับกำแพงนครหลวงเวียงจันทร์นะคะ
โอ้มีอเมซอนพร้อมตัวอย่างนี้
นั่นก็คือจังหวัดเวียงจันทร์ที่เราจะไปพักนี่แหละเนาะพันทัพเป็นนายทหารประจำอยู่ที่ประเทศลาว แล้วก็ท่านเนี่ยไปเรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศสกลับคืนมามีการแข่งขันสร้างรูปแบบของประตูไซเพื่อจะสร้างอนุสาวรีย์ให้ทหารท่านก็เลยออกแบบโดยการผสมประสานศิลปะแบบลาวผสมประสานใส่กับของฝรั่งเศส ศูนย์บริการรอบๆนะคะ ก็คือจะเป็นสถานที่ราชการเป็นหลัก ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรี แล้วก็อยู่ที่นี่มันจะมีกระทรวงบ่เข้าข้างผู้ใด บ่กระทรวงบ่เข้าข้างผู้ใด กระทรวงยุติธรรมเด้อเนาะเอาเป็นว่าเราอยู่ สิบเอ็ดโมงเออสิบโมงตรงเราขึ้นรถเนาะไปแหกไปถ่ายรูปหมู่กันก่อนนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ